สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับผม วันนี้เตรียมถ่ายวิดีโอส่งงาน ชุดแท้งค์น้ำหอสูงนะครับผม แท้งค์น้ำหอสูงพร้อมกับชุดโซล่าเซลล์นะครับ เซตนี้รองรับถังขนาด สองพัน ลิตร สองใบนะครับ หลังคาก็จะเป็นโซล่าเซลล์นะครับทีนี้ความสูงของแท้งค์น้ำอยู่ที่ หก เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ หก เมตรนะครับจากพื้นดินถึงก้นถังนะครับ ตัวโครงสร้างเนี่ยของเราเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับ แป๊บน้ำกัลวาไนซ์ทั้งหมดนะครับ แล้วก็พ่นสีเคลือบ แป๊บน้ำให้ลูกค้าด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเน้นการใช้งานที่ยาวนานเลยนะครับผมนะครับแป๊บน้ำก็คือทนอยู่แล้วนะครับเรามีเคลือบสีเพิ่มความสวยงามแล้วก็การใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วลูกค้าก็จะใช้งานได้ดีๆไปเลยนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เราเป็นโมโนนะครับโมโนสามร้อยเก้าสิบวัตต์อันนี้ประกันไฟออก ยี่สิบ ปีนะครับ ได้แผงที่ดีๆให้ลูกค้าไปเลยนะครับลูกค้าจะได้งานที่ดีแล้วก็แผงที่การใช้งานที่คุ้มทุนมากที่สุดนะครับตัวเซตนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมงานโซลาร์เซลล์งานหอถังนะครับแท้งค์น้ำใช้ในบ้านหรือว่าใช้ในทุ่งหนองนาครับงานเกษตรก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ นะครับพร้อมให้คำปรึกษาและก็บริการลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับผม ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สอง นะครับผม